ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดนราธิวาสแจ้งความผู้เผาป่าและบุกรุกป่าสงวนลุ่มน้ำบางนาราแปลงที่ 2 รวม 8 คนนะคะขณะที่สถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุโต๊ะแดงอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนั้นยังคงรุนแรงใน 3 จุดค่ะ ไฟป่ายังคงลุกไหม้ชั้นใต้ดินพื้นที่ป่าลุ่มน้ำบางนาราแปลงที่ 2 และป่าพรุโต๊ะแดงบ้านโคกคูตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ทันทีเมื่อมีกระแสลมแรง ทางเจ้าหน้าที่ต้องลากสายยางฉีดน้ำเข้าไปดับไฟในชั้นใต้ดินแต่การทำงานเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะเพราะว่าเส้นทางเข้าไปในพื้นที่ยังจุดต้นเพลิงนั้นมีทั้งต้นไม้ใหญ่และมีซากวัชพืชจำนวนมาก โดยขณะนี้นะคะมี 3 จุดที่สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงก็คือบ้านโคกคาหมู่ที่ 5 ตำบลบางขุนทองบ้านโคกระเบียดหมู่ที่ 5 ตำบลพร่อนและบ้านโคกคูหมู่ที่ 3 ตำบลพร่อนทำให้ทางเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำดับไฟตลอดทั้งวันค่ะ ขณะที่นายชาตรีวัชระเผด็จศึกผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดนราธิวาสได้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับชาวบ้านที่เผาป่าและบุกรุกป่าสงวนลุ่มน้ำบางนาราแปลงที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 18 พฤษภาคมรวม 8 คนค่ะ
ไม่